ให้เจอตีคน เดี๋ยวก็รู้เรื่อง บอท น่าจะอีกนานกว่าเราจะเจอคน ยศทองขึ้นยศทองให้ได้ยศ3มันจะแลกของได้ อันนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
此地亦是天下，而怒潮
เราสีแดง
必争天下。
อันนี้ตีคนนะผมว่า
天眼盟的燎原之志，
ถ้าเราเข้าไปแล้วเราแตกอ่ะ
天下无人可挡。
ให้รู้ไว้เลยว่าตีคน
今日
ไอ้หน่อไม้อย่าไปกลัว
且拔剑一试。
ใช่แล้วเนี่ยตีคนละ เนี่ยตีคน ใช่นี่คนแล้วเว้ย
รออยู่นี่ แต่คน เนี่ยแหละคน
คนเลยมันตีเราเร็วแบบนี้แหละ เราก็ตีมันเร็วเหมือนกัน แรงสัตว์ มันจะมีตัวที่มันจะตายเหมือนกันนะ
โอ้โห
ใช่แรงแรง
เข้าไปติ๊กติ๊กตายตาย
แรงแรง
เออเข้าไปติ๊กติ๊กแล้วตาย
เข้าไปอันติมันเนี่ยเข้าไปอันติมันเนี่ย
ใช่
เข้าไปอันติมัน ตายแรงเกิน skill มันโคตรโหดเลย ต้องเอา skill ชุดใหญ่ใส่มันอะยัดเข้าไป
ตายเพราะสุยเมืองเลยเข้ามาติ๊กติ๊กติ๊ก
มี skill ชุดใหญ่ นั่นแหละตายสักทีมันจะอมตะ อะไรเนี่ย
นี่
มีฟื้นคืนชีพด้วยเหรอ
有意思，此地剑气有变，想必高手患有关系。此阵为夺胜之。
มันก็มีบอทของมันนะบอททีมมันก็มีนะ
ตัวบางก็
เนี่ยมันโดนโถมแล้วมันโดนโถมแล้ว
ตัวหนาก็มี
ใช่ตัวมันแตกแล้วมันโดนมันยืนอยู่ได้เพราะมันใช้เกาะเว้ย มันมีตัวแท้งอะแท้งมันเปิดเกาะอยู่
บอส
บอสน่าจะไม่นั้นมากมันมีแท้งเปิดเกาะอยู่ระวังนะ มีแท้งเหี้ยเปิดเกาะอยู่เนี่ย
โอ้ ตุ้มเลย
เนี่ยแตก แตกมั่งมันพวกมึง เข้าเข้าออกออกเฮ้ย
有意思。
ทำงานมันอยู่ปะ
ใช่ แท้งมันเปิดเกาะอยู่อ่ะมันมีตัวหนึ่งเป็นแท้งอยู่ ให้แท้งมันตาย
เดี๋ยวเราหน่อไม้เข้าไป
ใช่ยืนยิงข้างนอก เหี้ยกดไม่ทัน มันเสือกไปบล็อกไอตัวขี่ม้าทีมมันนั่นแหละแท้งออกมา เออจึกจึกอะ ร่างแดง บอสยืนเอ๋อเลยสัส ล้มอะ เอาตัวก่อนนี่มันมีร่างทองไอ้โด่งมึงใช้เกาะระฆังทองดิ <laughs>
โอ้ บอสเลยมึงมาดิตีตี
ใช่ แทงก่อนให้เพื่อนหน่อย แทงให้ทีมหน่อย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตาย
แต่เรานำเนี่ยโอ้โหนำแบบ
มัน
ไอ้นั่นด้วย
ฉิวกันอยู่อ่ะเพราะมันมีตัวแท้งอยู่อ่ะ
ใช่
มันโถมเข้ามา
โดนตีโดนตี
ไอ้
มันโถมเข้ามาแล้ว
โอ้มันไอ้ทวนมันนั่นแหละตัวแท้งตัวแท้ง
ใช่มันมีตัวแท้งหนึ่งอยู่ที่แบบไม่ตายสักทีต้องแบบงัด
กินกิ้งมัน ต้องตีลูกๆมัน
ใช่
รอบนอกรอบนอกเดี๋ยวเก็บรอบนอกให้
เออใช่อติแล้ว เออ ไม่ก็โยนหน่อไม้เข้าไปก็ได้ ใช่
คนนี้บอกว่าอะไรวะโอ้ยเป็น skill หนองไม้
ใช่ยิงหน่อไม้เข้าไปส่งหน่อไม้ให้มันแดก
ฮิว
ส่งหน่อไม้ให้มันแดก
พยายามอยู่ใกล้ฮิว
อะไรวะ
มันมีฮิวอยู่เว้ย ส่งหน่อไม้ให้มันกินเว้ย ออกมาถอยออกมา
กินอยู่หลังผมอะ
ใช่
เอามาหน่อย
อยู่ใกล้ฮิว
เนี่ยคนตีอยู่ใช่ไหมเออไปตาตาตา
ใกล้ฮิวไว้ ใกล้ฮิวไว้
มีซื้อเมืองตัวนะซื้อเมืองตัวซื้อเมืองตัว
<laughs> ตายสัตว์ มันอาจจะมันมีคนหลอยอยู่ข้างหลังด้วยนี่แบบมันอยู่ที่ดาบอ่ะ
สวยมากสวยมากสวยมาก
วิ่งไปไม่ทันว่ะ สือมึงหลอยกูอีกแล้ว
ไอ้พินด้วยพินด้วย
อ่ะ ยิงไปก่อนกูใช่น่าจะต้อง set skill พวก ulti ที่มันแบบหมู่เข้ามาแล้วแบบว่าพวกระเบิดตุ่ม
ใช่ใช่
ทีเดียวอย่างเงี้ยจะดี เออจึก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 ไม่ต้องจึกบอสหรอกแม่งบอสจึกไม่ทัน โอ้โหลอย
โอ้ฮิวบางฮิวเขาบางอยู่
ใช่
เจออันติเนาะสวยเมืองไป
เห็นฮิวเห็นฮิวมันละ นี่จูลิงมัน จูลิงมันตายละน่าจะเป็นบอทด้วยผสมคน สตาร์ท
拖得太久，未免
ตีดิ
是时候收手。
กดอันนี้ดิเอาแม่งตัน ยิงอันนี้เข้าไปดิ เป้ามันแถบล็อกเราอยู่ให้อยู่อะ
พระเจ้าบอส
ใช่ เอาบอสมันก็นะเลยแหละ
ผมเลย
ถ้าเอาบอสมาเรียนะเลย ยิง skill ulti
หมุนให้แล้วหมุนให้แล้วหมุน
นี่
เฮ้ย
เยี่ยมหมุนให้หมุนจังหวะได้พอดี
ยศขึ้นเลยเป็นทอง
มันมีตัวหลอยหลังเฮ้ย
มันน่าจะคนนิดหนึ่งอะผสมเหมือนเรานั่นแหละ คนส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็บอทเข้ามาเนี่ยคนนี้ได้ MVP ใครไม่รู้สุยเมิ่ง สุยเมิ่งทีมเรานี่แหละมันจะขึ้น MVP อะเป็นฉากของคนคนนั้นอ่ะ